You go back to her.
เป็กกี้มีความรักชูไม่เบากับรถหรูคู่ใจได้ข่าวว่ามีหลายคันซะด้วยครั้งหนึ่งแม่ก็เคยสร้างตำนานจ่ายสดถอยรถสปอร์ตคันละสิบเจ็ดล้านของ rare เพราะมีสี่คันในไทยก็ว้าวไฮมากยิ่งช็อตนี้แม่นั่งเชิดๆในรถแล้วเปิดประทุนก็สวยด้วยรวยด้วยของแท้ค่ะยังไม่รวมบ้านสามสิบล้านที่สร้างจากน้ำพักน้ำแดงหรูหราอลังการมากโดยเฉพาะหน้าบ้านที่เป็นโซน glass house ติดกระจกสกายวอล์กมีสระว่ายน้ำกึ่ง outdoor ก็ดูสดใสมีสไตล์ไม่เหมือนใครเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเป็กกี้เลยก็ว่าได้ จนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างแท้จริงแถมคุณแม่ก็ไม่หวั่นใครจะมองว่าอวดรวยก็ไม่เป็นไรแค่หวังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสู้ชีวิตนั่นเองค่ะเพราะอย่างที่รู้กันว่ากว่าเป็กกี้ศรีธัญญาจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ก็ไม่ง่ายชีวิตยิ่งกว่าละครกับ story หนูน้อยคนหนึ่งที่มารู้ตัวว่าคนที่เราเรียกว่าพ่อไม่ใช่พ่อเพราะป้าข้างบ้านบอก
ยายหวิงเขาบอกอะว่าพ่อไม่ใช่พ่อหนูจริงเปล่าแม่ตอบว่าจริง
เมื่อความจริงปรากฏแม่ก็ยังมาตีตัวออกห่างไปจนทำให้เป็กกี้กำพร้าพ่อแม่ในที่สุด
การเดินทางไปเพื่อไปเจอแม่ที่ไม่มีลมหายใจแล้วในใจเฝ้าแต่คิดว่าไม่จริงหรอกเรื่องนี้
เพราะเธอได้เสียแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับทำให้ชีวิตลำบากมากจนเป็กกี้สัญญากับตัวเองว่าเธอจะหนีรอดจากความจนทุ่มเทกับการทำงานทุกอย่างที่ได้รับและเป็นคนรวยให้ได้
เป๊กจะทำทุกๆอย่าง เพื่อให้เป๊ก หนีรอดจากความจนและความเศร้า
ด้วยความที่มีความสามารถในการร้องเพลงเธอจึงรับงานร้องทุกอีเวนต์ดิ้นรนทุกอย่างเพราะอยากเข้าวงการบันเทิงมาร้องรายการแรกก็ยังไม่ปังจนมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างเพราะเป็นเงาเสียงของหญิงลีในกิ๊กดูเธอก็ได้โชว์ความสามารถเต็มที่แถมปล่อยความฮาเต็มพิกัดจนได้ฉายาเป็กกี้ศรีธัญญามาครองนั่นเอง
เพิ่งไปงานฉลองสี่แยกไฟแดงมานะคะ แล้วก็เห็นว่าอุ้ยตายพวงมาลัยน่าซื้อฝาก
ความตลกธรรมชาติไม่พูดคำหยาบแถมรับมุกไวในทันทีทำให้เธอกลายเป็นที่โด่งดังจนงาน entertain เข้าอย่างรัวๆขึ้นแท่นเป็นดาวตลกประดับวงการโดยเป็กกี้ยังท้าทายความสามารถด้วยการเป็นพิธีกรดังหลายช่องเรียกได้ว่าอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเป็กกี้ทำงานไปแล้วหกวันครึ่งกอบโกยเงินเป็นกอบเป็นกำจนเพื่อนๆแซวว่ารวยพันล้านแล้วมั้งกันเลยทีเดียว ถึงแม้จะทำงานตัวเป็นเกลียวรุ่งโรจน์ในเรื่องของการทำงานแต่ความรักแม่กลับไม่ได้สวยงามอย่างที่หวังกับสามีหนุ่มรุ่นน้องที่คบกันมาเกือบสิบเอ็ดปีที่ได้แยกทางกันไปจนได้เห็นน้ำตาของผู้หญิงคนนี้พร้อมประกาศก้าวพ่อแม่สร้างเรามาด้วยความรักอย่าให้ใครมาลดเกียรติและศักดิ์ศรีของเราได้ก็เอาใจคนฟังไปเต็มๆเรียกได้ว่าแม่เข้มแข็งมากเธอรักตัวเองจนได้เห็นภาพเมื่อหลายเดือนก่อนมาออกรายการอีกครั้งพร้อมเล่าว่าตอนนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูแล้วแถมผู้ยังใจดีและอ่อนโยนอีกด้วยได้ฟังอย่างนี้เหล่า เอฟ ซี ก็ยิ้มแก้มปี
คนดีๆคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองได้
อ่า
และดูแลเป็กได้
อ่า
ยินดีกับรักครั้งใหม่ของเป็กกี้ แต่ถึงจะขึ้นชื่อว่ามีหนุ่มแล้วเธอก็ไม่หยุดสวยหมั่นดูแลตัวเองออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวัน จนได้ body pure ๆมาครอง มองมองแล้วก็แทบไม่เชื่อเลยว่าเป็กกี้อายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ล่าสุดก็ผันตัวไปเป็นดาว ติ๊กต็อก อีกคนกับ moment ที่ช่วงนี้แม่คงจะอินกับละครไปหน่อย จนขอเข้าบทบาทคุณนายไฮโซผู้มีบริวารล้อมรอบ มีแม่บ้านคอยทำทุกอย่าง ใดๆคือแม่ทำถึงนะ เพราะเป็กกี้เขารวยจริงๆไงคะ ยิ่งรู้จักก็ยิ่งต้องชื่นชมไปกับผู้หญิงคนนี้ เป็กกี้เธอคือที่สุดของคนที่สู้ชีวิตผลักดันตนเองจนได้ดี และมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้เองไม่เกินจริงค่ะ